สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ วันนี้ช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทยนะครับ พาเพื่อนๆมาชมนะครับ กระบองเพชรจิ๋วนะครับ ด้วยความคลั่งไคล้นะครับ ก็เลยซื้อมาเลี้ยงไว้ครับผม มือใหม่ครับผม เพื่อความเพลิดเพลินนะครับ เพื่อความสบายใจครับผม ตอนนี้ก็มีนิดหน่อยนะครับ แต่อยากให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ที่เข้ามากดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ ช่อง Amazing Thailand กินเที่ยวไทย จะไม่ลืมนะครับที่จะตามไปนะครับ ไปทักทายเพื่อนๆนะครับ ทุกๆท่านเลยครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ ไว้พบเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ